นมถั่วเหลืองดีน่าแบล็คสกอตซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
คุณพระช่วยครับช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาตินะครับวันนี้เราพูดกันด้วยเรื่องของศิลปะสองแขนงที่แตกต่างกันเป็นศาสตร์ที่ต้องนำมาผนวกกันแล้วก็จะเกิดความงามมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเราพูดถึงนาฏศิลป์ไทยและคีตศิลป์ไทยครับพูดง่ายๆคือการร้องและการรำนั่นเองครับ
และวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับศิลปินทั้งสองท่านนะคะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้านคีตศิลป์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจารย์สุรางค์ดุริยาพันธ์และศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้านนาฏศิลป์ไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจารย์รัตยะวิกสิทธิ์พงศ์ค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สุราสวัสดีครับอาจารย์รัตยะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มที่ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์รัตยะก่อนครับ
ค่ะ
อยากทราบครับผมมีโอกาสได้ลองรำดูครับอาจารย์แล้วก็สัมผัสว่าโอ้เขามีไวยากรณ์ของเขาอยู่เขาจะต้องมีหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่แบบนี้เวลายิ้มเวลารักภาษาของการรำเป็นยังไงอะครับอาจารย์
ฮะ
อืม
ถ้าเผื่ออย่างที่หนูถามอย่างเงี้ยนะคะคือลักษณะเป็นแบบของนาฏยศัพท์ในละครไทย
ครับ ครับ
คือให้รู้ว่าอย่างตัวเรา
ตัวเรา
เราก็ มือขวาค่ะเอ้ยมือซ้ายค่ะ
อ๋อ
มือซ้ายอะครับอาจารย์
ที่เข้าอกนะคะถ้าเผื่อยิ้มดีใจ ยิ้ม
ยิ้มนะครับอาจารย์
เอียงกลายนิ้วมือมานะคะ
โอ้ ความช้อยของนิ้วผมช่างห่างไกลของอาจารย์ครับ
นะคะกรีดนะคะอันนี้คือท่าจีบอะและแต่ยิ้มมาที่ปากนะคะ
ครับ อ่า
อ่า
แล้วถ้าเผื่อท่ารัก
รัก
ใช่ค่ะ
อ่าสองมือ
มือขวาจะอยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะใช่อย่าง
อ่
อ๋อ
นี้ท่ารักแต่ละท่าของละครไทยเนี่ยเรามีความหมายมีความหมายของท่า
า ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำบทอะไรก็ตามก่อนที่เราจะรำบทนั้นๆเนี่ยเราก็จะต้องรู้บทก่อนแล้วก็มาตีเป็นท่ารำว่า
ค่ะ
อืม
เนื้อหานั้นดีใจเสียใจ
ครับ
หรืองานลื่นเริงอะไรเงี้ยนะคะ
เราจึงจะสามารถรำได้นะครับอาจารย์
ค่ะ ถึงจะสามารถรำได้
อื
ค่ะ
มค่ะฝั่งอาจารย์สุรางค์กันบ้างดีกว่าค่ะการขับร้องเพลงไทยเนี่ยมีหลักการอะไรบ้างคะอาจารย์
มีหลักการก็มีห้าอย่างด้วยกันค่ะ
ครับ
อืม
คือว่าหนึ่งเนื้อร้อง
เนื้อร้อง
เนื้อร้องก็คือบทประพันธ์ต่างๆที่ประพันธ์ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
สองก็ทำนองค่ะทำนองก็หมายความว่าเพลงไทยเราจะต้องเอื้อนเอื้อนเสียงทำนองเพลงไงคะแต่ถ้าไม่มีเสียงเอื้อนทำนองเพลงก็ไม่ใช่ร้องเพลงไทยนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็เสียงเสียงก็ประกอบกับธรรมชาติด้วยแต่ว่า ไม่จำเป็นจะต้องเกิดมาแล้วเสียงดีเสียงเพราะแล้วเป็นนักร้องเสียงไม่ดีก็ร้องได้ค่ะแล้วก็จังหวะสำคัญมากค่ะจังหวะต้องร้องให้ตรงจังหวะที่บังคับของบทเพลงแต่บทเพลงละเพลงค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากกันคือเว้นระยะช่องไฟการหายใจของบทร้องค่ะ
อืม โอ้ครับ
ค่ะ
ห้าข้อสำคัญ
ค่ะห้าข้อสำคัญที่ในการร้องค่ะ
ของการร้อง เอาล่ะ ทีนี้ผมมีกลอนอยู่บทหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ซึ่งทีมงานได้เตรียมไว้นะครับ อยากจะเรียนอาจารย์สุรางลองใส่ทำนองร้อง แล้วก็เรียนอาจารย์รัตยะลองใส่ตีคิดเป็นท่ารำในกลอนบทนี้นะครับอาจารย์ ผมเห็นสตรีนางหนึ่งสะอางสี
ค่ะ
สวดทรงดี ผิวพรรณนั้นผ่องใส แลดูตะมุตะมิ น่ารักใคร่ อยากจะได้ไว้เคียงคู่กัน นี่ครับครับ
อาจารย์คะตอนนี้ก็ต้องต้องต้องเป็นบทรักแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเนื้อร้องบอกว่าพอเห็นผู้หญิงก็เกิดความรักเพราะนั้นเราก็ต้องใส่ทำนองเพลงที่เป็นบ่งบอกถึงอารมณ์รักเห็นสตรีนางหนึ่ง
เป็นบทรัก อ่า
เงยสร้างสิ่ง สวดทรงดี ผิวพรรณ นั้นผ่องใส แลดู เอ่ยตะมุตะมิ เอ่ยน่ารักใคร อยากจะได้ ไว้ เคียง คู่กัน เอ่ย
นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับว่าถึงแม้ว่าคำศัพท์ใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าศาสตร์ของเราก็สามารถจะพัฒนาตามสิ่งที่เขาพัฒนาตามไปได้
ใช่ ใช่
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะช่วยกล่าวให้คำแนะนำเกี่ยวกับศิลปินรุ่นใหม่นะคะทั้งทางด้านคีตศิลป์และนาฏศิลป์ไทยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทั้งเยาวชน คนไทยของเราทั้งหมดเนี่ยได้สนใจแล้วก็รักษาศิลปวัฒนธรรมอันนี้ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการรำหรือการร้องก็ดีให้ควบคู่กับประเทศเราตลอดไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาเรียนขับร้องเพลงไทยกันเถอะค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ยากเลยนะคะครูสุรางได้ทำตำราขึ้นมาแล้วค่ะการร้องเพลงไทยนี้ง่ายมากเลยค่ะเชิญมาขับร้องเพลงไทยกันเยอะๆนะคะรักษาสมบัติของชาติไปให้ตลอดไปค่ะ
ครบถ้วนนะครับคุณพระช่วยวันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยครับคุณผู้ชมสิ่งที่ได้นำเสนอไปในวันนี้คือสิ่งที่สะท้อนความเป็นไทยได้อย่างแท้จริงครับ
ต้องขอขอบคุณศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้านคีตศิลป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจารย์สุรางค์ดุริยพันธ์และศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้านนาฏศิลป์ไทยพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบ อาจารย์รัตยวิกสิทธิ์พงศ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ
และขอขอบคุณผู้ร่วมส่งเสริมศิลปะแผ่นดินเชิดชูศิลปินแห่งชาติ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับอาทิตย์หน้าตะวันโด่ง เก้าโมงเช้าพบกับรายการคุณพระช่วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อยากให้คนไทยทุกคนรักษาวัฒนธรรมของไทยไว้ให้ควบคู่กับประเทศของเราต่อไป รัตติยะวิกสิทธิพงศ์ มาร่วมขับร้องเพลงไทยและรักษาสมบัติของชาติไว้ตลอดไป สุรางค์ ดุริยพันธ์